ก็ถมกัน
ดิสกีอิโตโย
ถูต้น
โยโช
แบ่งขนมกัน
อุโรโรโตโต
ให้ถูกต้น
มัน แม่เบาๆเลยแหละ
นอนไห้
26โอ้โห
ทนท่า
26มันหนาวมาก
แม่กับป๊าป๊า
ไหน 26
พี่ฮาเด้นอนไห้
เอาศูนย์ด้วยได้ไหมแม่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอามันหนาวเกินไป
ถ้าเอาร้อยอ่ะ
มันก็ร้อน
แบ่งปันกันทาน แบ่งพี่น้องก็แบ่งกันพี่ฮาเล่ กินขนม ไม่แบ่งหยัดกับฮาเล่ แม่ขาแม่ขา ค่ะ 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 พี่ฮาเล่หิวทั้งวันเลย บ้าล่านะนี่ของฮาร์เปอร์ พี่ฮาเล่แย่งกันน่ะ แม่กับฮาร์เปอร์ อุ้ย กุตตา จะต่อเป็นท่านนาตุตา ของเล่นคุณวายฉากมา จบบ้า
เก่งมากค่ะไหนอ่านให้แม่ฟังอีกสิคะลูก ไหนจะต่อของเล่นให้น้องตุ๊กตา